เข้าแล้วครับเข้าอีกแล้วผึ้งโพรงป่า ซึ่งทราบมาว่าเจ้าของ เขาตั้งมาไว้เพียงแค่ สี่ห้า วันก็เข้าแล้วนะครับช่วงนี้ภาคเหนือเขาเผาป่ากันครับ ผึ้งในป่าจึงไม่มีที่อยู่ต้องมาหาแหล่งที่อยู่ที่อาศัยที่ปลอดภัยก็คือ กล่องล่อผึ้งโพรงป่าที่เราทำขึ้นนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ มาแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม เป็นฤดูกาลของการ ขยายรังของการ สร้างรังผึ้งโพรงป่า จริงๆครับช่วงนี้ วันนี้ผมมาสวนครับท่านผู้ชม ผมมารดน้ำต้นไม้นะครับ เมื่อสักครู่ก่อนที่ผมจะถ่ายทำคลิปตอนนี้นะครับ เมื่อประมาณสัก ห้านาทีก่อนนะครับ มีผึ้งมาสำรวจ มีผึ้งมาสำรวจล่วงหน้าประมาณสักสิบตัวครับท่านผู้ชม หลังจากนั้น ผมก็ไปหยิบโทรศัพท์มา โอ้โหท่านผู้ชมดูฝูงผึ้งฝูงนี้สิครับท่านผู้ชมครับ เยอะมากนะครับ เขามาทำรัง ในกล่อง ล่อผึ้งโพรงป่ากล่องนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับ กล่องนี้ ทราบมาว่าตั้งไว้เพียงแค่ สามสี่ วันเองครับท่านผู้ชม เป็นทำเล ใกล้แหล่งน้ำครับ ตรงนี้เป็นแหล่งน้ำนะครับเป็นสระน้ำ เป็นสระน้ำนะครับแล้วก็น้องผึ้งเขาก็มาทำรังบริเวณนี้แล้วนะครับตอนนี้นะครับโอ้โหมาเยอะมากเลยครับ จำนวนมหาศาลเลยครับท่านผู้ชม อ่าเยอะมากครับ เป็นฤดูกาลของการแยกรังเป็นฤดูกาลของการ สร้างรัง ในการขยายรังของผึ้งโพรงป่าอย่างแท้จริงครับ โอ้โหแค่สามวันสี่วันนะครับท่านผู้ชมดูเขามาทำรังสิครับ เนี่ยนะครับ โอ้ยมัวแต่ดูแล้วมีอีกรังหนึ่งครับอาจารย์โชติกาเขาตั้งไว้ที่นี่สามกล่องนะครับ มีอีกกล่องหนึ่ง ผมเห็นแวบๆแล้วเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเขา ไปสำรวจกล่องฝั่งทางโน้นด้วยหรือเปล่านะครับ เยอะมากครับ แหม่ พอดีพอดีเลยนะครับเพิ่งเข้ามาสำรวจเมื่อสักครู่เนี่ยก่อนที่ผมจะถ่ายทำเนี่ยสักห้านาที มาประมาณสักสิบกว่าตัวครับตอนนี้มาเพียบเลยครับท่านผู้ชม แน่ เดี๋ยวมาดูอีกสองกล่องครับตะกี้แหมดูสิดูสิมันมาตอมผมเนี่ยเนี่ย โนโน นะครับ มามาดู ตะกี้เห็นแวบๆกล่องนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาทำรังตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะครับตะกี้เห็นมาสำรวจกล่องนี้ด้วย เห็นไหมฮะ กล่องนี้ก็มาสำรวจครับท่านผู้ชม เนี่ย เห็นไหมฮะ อาจารย์เขาตั้งไว้ที่นี่สามกล่องนะครับท่านผู้ชมนี่มาสำรวจแล้ว โอ้โหมาตรงนี้อีกนะครับ แต่อีกกล่องหนึ่งยังไม่ไม่สำรวจเดี๋ยวพามาดูอีกกล่องหนึ่งครับ อ่ากล่องนี้ ตั้งไว้ติดๆกันเลยนะครับ เข้าไปแล้วหนึ่งกล่องมาสำรวจหนึ่งกล่อง ยังเหลืออีกหนึ่งกล่องครับท่านผู้ชม เนี่ยกล่องกล่องที่สอง กล่องที่เข้ามาสำรวจนะครับ เนี่ย แล้วกล่องแรกเข้าไปแล้วเข้าไปเยอะเลยนะครับ นี่โหเพียบ นะครับ มันมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับเห็นไหมฮะนี่เป็น เข็มแม่ไม้หรือดอกดาวกระจายไต้หวันนะครับแล้วก็มีแหล่งน้ำมีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์มีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์นะครับ แล้วที่สำคัญแถบนี้ไม่มีการใช้สารเคมีด้วย นะฮะ อาจารย์เขาก็ปลูก ต้นมะพร้าว ปลูกต้นกล้วยนะครับ เนี่ยขนาดมาตั้งไว้ไม่ถึงสัปดาห์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเท่าที่คุยกันเนี่ยแกน่าจะมาตั้งไว้ประมาณสัก สามสี่ วันนี่แหละถ้าจะไม่ผิดนะครับ โหตั้งสามกล่องนะครับ เข้าไปแล้วหนึ่ง แล้วก็มาสำรวจอีกหนึ่ง เนี่ย นี่ แม่ เป็นเป็นเราเราก็ใจชื้นเลยเนาะ มาตั้งไม่กี่วันผึ้งก็เข้าทำรังแล้วนะครับ เริ่มแล้วครับเริ่มเข้าไป ในกล่องละ นี่ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว นี่เข้าไปแล้วครับ ไปเข้าไปดูใกล้ๆอีกนิดนึง ไม่กล้าถ่ายใกล้เกิน กลัว นี่ โอ้โหเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เริ่มทยอยเข้าไปหมดแล้ว อืม ผึ้งโพรงป่าครับ เลี้ยงผึ้งโพรงป่าแบบไม่ได้เลี้ยง เราไม่ต้องให้น้ำตาลน้ำหวานน้ำเชื่อมนะครับ เราจะได้น้ำผึ้งบริสุทธิ์จากธรรมชาติ เพียงแค่เราดูแล ระบบนิเวศให้เหมาะสมนะครับไม่ใช้สารเคมี ดูแลเรื่องพวกมดพวกแมงมุมพวกจิ้งจกไม่ให้มารบกวนเขานะครับ สองสาม เดือนเราก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ เดือนพฤษภาเราก็จะเก็บ น้ำหวานออกจำหน่ายกันนะครับนี่เป็นวิถีของ ชาวเลี้ยงผึ้งโพรงป่า เห็นอย่างนี้แล้วเป็นไงครับท่านผู้ชมมีกำลังใจไหมครับ ใครที่ผึ้งยังไม่เข้ากล่องล่อก็พยายามกันต่อไปครับช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่ไฟไหม้ป่าเขาเผาป่ากันผึ้งที่อยู่ในป่าก็ไม่สามารถที่จะ อยู่ในป่าได้ก็ต้องมาหาแหล่งที่อยู่อาศัยที่ ปลอดภัย นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับผม